5, 4, 3, 2, 1, go.
Work Life Balance
020 สวัสดีค่ะ
ตามแผนกลยุทธ์การบริหารทรัพยากรบุคคล กรมส่งเสริมสหกรณ์ ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ถึง 2570 มิติที่ 5 เรื่องคุณภาพชีวิตและความสมดุลระหว่างชีวิตกับการทำงาน ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 20 จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ดำเนินการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงาน เอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพกับชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลัก 4 ประการคือสะอาดปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดีและมีสุขนิสัย ดำเนินการตามเกณฑ์การประเมินหน่วยงานเสริมสร้างชีวิตคนทำงาน
ประจำปี 2568
โดยเริ่มจากศูนย์ได้ร่วมประชุมแต่งตั้งคณะทำงานระดับหน่วยงาน และกำหนดแผนการดำเนินกิจกรรม ประชุมแบ่งพื้นที่ผู้รับผิดชอบ ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงพื้นที่ภายในหน่วยงานตนเอง เพื่อเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน และติดประกาศให้บุคลากรในหน่วยงานทราบและปฏิบัติร่วมกัน ตามเกณฑ์สะอาดปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีสุขนิสัย เกณฑ์สะอาด ห้องทำงานอาคารสถานที่ ศูนย์ได้กำหนดพื้นที่ใช้ทำงานอย่างชัดเจน โดยแบ่งเป็นพื้นที่เพื่อการปฏิบัติงาน พื้นที่สำหรับพักผ่อน สำหรับเครื่องดื่ม พร้อมมีป้ายแผนผังหน่วยงานและแผนผังหน่วยงานย่อย สภาพของหน้าต่าง ประตูขั้นบันได ราวบันไดอยู่ในสภาพดี มีการดูแลทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ มีป้ายหน่วยงานและหน่วยงานย่อย ติดอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน บริเวณพื้นทางเดิน ต้องมีสัญลักษณ์บอกความแตกต่างบริเวณทางเดินต่างระดับ ไม่มีสิ่งกีดขวางตามทางเดินและบันได โต๊ะทำงานมีป้ายชื่อ ชื่อสกุล และตำแหน่ง ผู้ปฏิบัติงานบนโต๊ะทำงานมีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตามความเหมาะสม โต๊ะกลางมีป้ายผู้รับผิดชอบ โต๊ะกลางโดยวางอุปกรณ์ไม่เกิน 10 อย่างสำหรับใช้ส่วนรวมของหน่วยงาน มุมกาแฟจัดให้มีที่เก็บชุดกาแฟ แก้วน้ำ ถาดรอง ช้อนกาแฟ ชากาแฟ เครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็น และกระติกต้มน้ำร้อน มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ ตู้ชั้นเก็บเอกสารระบุชื่อแฟ้ม ลำดับเลขที่แฟ้ม อย่างเป็นระเบียบ มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เครื่องโทรศัพท์ เครื่องโทรสาร มีสภาพพร้อมใช้งาน เครื่องคอมพิวเตอร์ จัดเรียงอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ สายเครื่องคอมพิวเตอร์ จัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ปิดเครื่อง ถอดปลั๊กไฟฟ้าหลังเลิกใช้งานทุกครั้ง และมีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ ห้องพัสดุ จัดวางวัสดุครุภัณฑ์อย่างเป็นระเบียบ สามารถหยิบใช้ได้สะดวก ห้องน้ำสะอาด อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน 5 ส กำหนดวันทำความสะอาดใหญ่ Big Cleaning Day จำนวน 2 ครั้ง เกณฑ์ความปลอดภัย 0 จัดให้มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย
และมีการอบรมการป้องกันอัคคีภัยในหน่วยงานให้กับบุคลากรศูนย์ ผ่านระบบออนไลน์
เครื่องใช้ไฟฟ้ามีสภาพพร้อมใช้งาน
และข้อควรระวังในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า
1 เมื่อร่างกายเปียกน้ำ เช่น มือเท้า ไม่ควรจับหรือสัมผัสอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เพราะถ้ามีไฟฟ้ารั่วจะถูกไฟดูดอย่างรุนแรงอาจเสียชีวิตได้ 2 การถอดปลั๊กหรือเต้าเสียบ ควรจับที่ตัวเต้าเสียบ ไม่ควรดึงที่สายไฟ เพราะจะทำให้สายขาดในและเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ 3 อย่าเสียบปลั๊กไฟฟ้าหลายๆ อันที่เต้ารับเพียงอันเดียว เพราะจะทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรได้ มีการกำหนดเวลาเปิดปิดแอร์และไฟฟ้าแสงสว่าง โดยปิดสวิตช์เครื่องปรับอากาศ ปิดไฟแสงสว่างหลังเลิกงาน เกณฑ์สิ่งแวดล้อมดี จัดให้มีที่รองรับขยะมูลฝอย และมีการจัดการอย่างเหมาะสม มอบหมายผู้รับผิดชอบในการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูสวยงามสะอาด มีป้ายบอกทิศทางประตูเข้าออก และป้ายสำนักงาน เกณฑ์มีสุขนิสัยประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพอนามัย จัดให้มีกิจกรรม ออกกำลังกาย การเล่นกีฬาทุกวันพุธของสัปดาห์